โอ้มันมีหลายคน
หายปะสวัสดีค่ะพี่น้องเก็บหน่อไม้อีกกับปายาสวัสดีค่ะปายา
สวัสดีค่ะ
หลายปะ
ด้านดอกอัน
แต่ว่าอันบ่มีฮอดคนมาเอาได้บ่
เออมันมน
แต่ว่าป้านั่นคนมาเอาเฮาบ่
เอาเบิดเลยบ่
เป็นบ่โลดแต่ว่าเจ้าสิไปเพื่อนเจ้าแม่นบ่ฮ้อนพร้อมบ่
มันจะไปยังไปหายังไงไปตัดถิ่มคือเก่านะ
ก็เอาขอมได้อยู่เด้อพี่ยา
นี่ไหม
ปลายมันน่ะล่ะแซ่บ
เว้ยโอ้
อืม
มันไม่แก่แต่เฮ็ดให้มันคือจักหน่อย
ถ้าเห็นตาดากกัน
อยากกระท้ายลูกท่านผู้ชมสิได้นำเมือง
คลิปสิปังว่ะนี่
เฮ็ดสิปัง
เอาไปปะสองนอสามนอนี่ไม่กิ้มเอาเนี่ยเอามีดกิ้มเอาเนี่ยเห็นไหม
บ่บ่มี มีอยู่แค่นี้
มา
นี่มันยัง
อีนี่อีนี่น้อยหลายก็บ่ต้องเอาเด้อ
มันยังหลายอยู่
อีน้อยๆบ่ต้องเอาเด้อ
เนาะบ่เอาอีกสั้นๆบ่เอา
เพื่อทำมาเอามือใหม่
อุ้ยทางคุณก็ต้องสิเกิดซากลาก
ที่เห็นบ่สันๆเต็มเลยเอาถุงน่ะ
มันบ้าถ้าถ้ามันสิเกิดซากลากทุกคน
เออ
ไปไป
เอาเลยค่ะบ่เข้าไปน้ำดอกไทยไกลๆเอาเขาบ่หลม
เอาบ่ล้มเลยบ่
อืม
แซ่บบ่ควรปานเอาใหม่ปาน
แซ่บๆรสชาติเดียวกันนั่นล่ะพี่ยะ
แม่นบ่ต้มจืดไว้บ่
แม่น จืดคือกัน
แบบเดียวกันเลยบ่
แม่นยี่ห้อเดียวกันสองนอนนี่เด้
บ่เห็นท่านได้เห็นเอานี่ดิ
มันโอ้ยจนมือต่ำบ่พี่ยะ
เออจังเห็นมันมนเนาะ
นี่สองนอนนี่ไหม
นี่บ่เออนอนนี่ก็บ่เห็นเลย
สองนอนนี่บ่เห็นบ่
บ่
เดี๋ยวสองนอนนี่เห็นบ่
ใช่
นี่นอนใหญ่ๆสองนอนนี่
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าถ้าของกันอย่าหันพี่ทั้งสิจากหลักสิ
ชักลากอยู่มันอยู่ไกลเนาะบ่แม่นอยู่ไกลบ่อยากเข้าไปป้าที่พี่อันตะนวลใหญ่ๆ
ไหน
พี่
นั่นจากหลักสิ
แม่น
โอ้สิได้ป้าต้มนี่ตึ้ง
ไปบ่ป้าพุ่น
ไปคันได้ลาสิได้จักหน่อยสิเอาเลยโอมาเอาเลยมันเพราะว่าน่าอยากกินแห้ง
เอาสองนอนนี่นะ
เอาอยู่ยับไปก่อนเพราะว่าน่าอยากกินแห้ง
อยากกินก็มาก็ก็แบ่งพวกแบ่งหยังไปเฮาก็ได้เพราะเฮาก็ได้กินดูล่ะ
อืมเอาไปกินดูล่ะ
แม่น
อีใส่ละสุกน้อยยังไงฮะเออ
พุ่นเด้ สักหลักอยู่พุ่นน่ะตาสิเอาได้บ่ เฮ็ดวีซ่าตัวรีบบ่
เฮ็ดวีซ่าตัวรีบบ้านเฮาแฮงอยู่ในนี่พ่อกับเจ้ามันเอาได้
อยากรีบก็อยากเฮ็ดรีบก็รีบได้อยากเฮ็ดปุ้งก็เฮ็ดปุ้งได้แม่นบ่
บ่ล่ะปรุงจะเฮ็ดเถอะ
ปุ้งแล้ว
เฮ็ดแต่รีบจ้า
ปุ้งได้แล้ว
อืม เฮ็ดเฮ็ดรีบมันเฮ็ดปรุงมันเฮ็ดบ่ยากเด้ขวัญ
เฮ็ดปุ้งสองสามมื้อก็ปุ้งได้แล้วพี่ยาเฮ็ดรีบได้สี่ห้าเดือนถึงรีบได้
อืม เครื่องปีก
เฮ็ดปุ้งน่ะสามมื้อปุ้งได้ นั่นอยู่ในหั้นเอาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขวัญนี่ไปปลูกไหมขวัญ
ปลูกไสคะ เอามาปลูกเรือนแล้วสามี เที่ยวลกเที่ยวถอนอยู่ย้านมันติด
น้อยน้อยๆนั่น
อยู่ใต้ขอนน่ะบ่
เออมันน้อย
เออไปสั่งก็ไปป่าที่สองปะป่าใหม่เรา
เห็นโอ้ยแต่น้อง
เอาเลยบ่ มา งมกล่องกัน
แล้วงมดากนะ
พี่อันคันมันยาวๆเนี่ยก็ฮ้อนเป็นสองท่อนเลยพี่ ตัดมาแล้วก็ฮ้อนเป็นสองท่อน
นอนนอนนอนกูมีวิธีเฮ็ดของกู
เอาเป็นสองท่อน มาเฮ็ดแบบนั้นบ่ อันนึงเอาทิ่มบ่
เอา เอาทั้งสี่
เอาผู้เด็กเต็มเลย
พี่พี่มัน
หาว่าบ่มีหน่อหน่อไม้เต็มอยู่น่ะกองก้นมาอีกละ เอาอยู่บ่หน่อน้อยๆคือว่ามันเป็นหน่อ
นอนนอนนอนบ่เอา อืมนอนนอนนอน ได้เป็นต้มเด้อ
มันได้เพียหน่อนู้นออกไปฮอดพุ่น
นอนไหน
พูนน่ะซุ่มนึงเต็มเลย
ใช่
เพิ่นเด้ดำๆสั้นๆพอดีเลยเนาะ
เอออันนี้พอดี
พุ่นน่ะเหลียวเข้าไปมันแต่หน่อไม้เต็มอยู่ สี่หน่อ
เราฉันมีอย่าไปเห็นเหมือนนั่นเนาะ
มันเอาแต่ขึ้นมาเด้
พวกเราก็ขึ้น
มันอันเจ้าย่านซื่อๆจะมาผู้เดียว
ฝนตกเนาะ
อืม นั่นนอนนั่นก็เอาได้เข้าไปข้างในเออ
เอาบ่
อืมสิต้มยางแซ่บเลยเด้อ
แต่ว่ามันหน่อยๆด้วยขวัญ
พี่ยาขยันอยากได้น่ะอยากได้แต่หน่อใหญ่ๆเด้อ ขยันกินอ่ะเช้าหากินแต่หน่อน้อยๆแม่นบ่
เมียน เมียน
มาเอาพี่ก่อน
ใส่กินแต่น้อยๆไม่จังบาน
หน่อใหญ่หน่อน้อยมันรสชาติเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันอยากกินหน่อน้อยอยู่ซื่อ ใช่ไหม
คือบ่
คือ เนาะก็ลูก ลูกไทบ้านงงเนาะลูกลาดงงบ้านดงบากเนาะ
โอ้ยแย่ หยอดลงอีกแล้ว
ลูกหลานไทลูกหลานไทผู้เก่าเนาะก็เฮ็ดคือตัว
อันมันบ่แตกแหนงเนาะ
ผู้เก่าหนองบัวลำภูเด้อค่ะเด้อ สองพี่น้องอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอโนนสัง ผู้เก่า
ถ้าอธิบายให้เจ้าฟังยังคักอยู่กว่า
เอาก็คนเพิ่นอยากฮู้สงสัยว่าพี่น้องสองคนอยู่ไสอยู่จังหวัดใด
เพิ่นถามอยู่บ่
ถาม ก็บอกว่าก็ บ่อยากตอบก็ตอบไปเที่ยเดียวเลยไม่แล้วเพียผีสี่หาโน
เพิ่นไม่ใช่ที่ออกมาอีกก่อนพี่
ก็ตอบเที่ยเดียวไม่แล้วเลยว่า เฮานี่เป็นคนหนองบัวลำภู
พี่ใส่พี่น้อยไหนเนาะ
พี่ซีโนหาโน
จริงอ่ะ
ใช่
เพราะขอทางยานแม่งเห็บขึ้นคอย
มันต้องเข้ามาทางนี้ได้เจ้าไปหยังขึ้นไปทางพุ่น
ว่าไง
พี่ทางนี้มันเข้าได้มึงดูออกมาเข้าไปออกมาเข้าไป วนขับมาเหมือนเก่าอีกคือเก่า
ตั้งหลักเนาะเนี่ยบอกคนตั้งหลักเนาะ
บอกว่าให้เข้ามาทางนี้
โอ้ยนี่เดี๋ยวมันก็เหี้ยวว่ะ
ปุ่นหาซี่หานอข้างในน่ะเข้าไป
ทางนี้ดีเนาะ
เออก็ยังมาให้เขาทางนี้เจ้าอยากไปทางนั้น
โอ้ยหลายน้อยอยู่ตึ้ง
ก็ยังว่าบอกว่ามีสี่ห้านอ
เจ้นน้อยหน่อยนะ
เอาโลด นอน้อยๆน่ะมันเท่าหากินตอนนอนน้อยๆยามต้มแล้วนอใหญ่บ่ได้กินเด้อจะบอกให้ อันนี้คือเรื่องจริง นั่นบ่ เออ แล้วนอนี่ก็เกือบมันเหยียบเนาะสองนอนี่เนาะ
เฮ้
พี่
เดือนห้าเบิ้ลเลย
พี่เด้ เอาเอาก่อน น้องข้างๆกันอีก ได้เต็มถุงปุ๋ยคักมัน
เราขึ้นนั่นบ่
เงี้ยวๆสองนอนบ่เอาบ่เงี้ยวๆหรอมันเป็นล่ำบ่
เออ เอิ้นไปล่ำซะ
นี่
ชุงไป
อันนี้เอาอยู่ อันนี้
อันนี้ก็ไม่เห็นเรียกสอนยานเมื่อนั้น
บ่ ย่านนี่ ปลาที่ปลาอื่นนึงเป็นแต่ย่านก็นี่ ปลาหนีหนทาง อันเป็นอะไรพี่ยะ
สิเอาคอมัน สิเอาแล้วโอ้บ่ได้ซ้ำ สิเอาหลายๆ
นั่น เดี๋ยวละลายก็สิได้เต็มถุงอยู่ละ เหลี่ยมบ่พี่น้องเหลี่ยมเหลี่ยม
เชิญ เอฟ ซี คนนั้นมาเอา
พี่เต็มเลย ฮะ
ไป
นี่ น้อยๆอยากอยากกินน้อยๆอ่ะ
อ่ะกินก็กินเอา
มากินน้อยๆได้อบ่มากินง่ายๆ
ไงบ่
อืม
ทำไมไฟบ่
ยังไม่ได้แกงเลย
ไม่ได้แจงหรอกทำไมปีนที่พอ
ไปกินกระต้มกินเล่นหมด
อืมแต่แล้วก็ต้มกินใหญ่ๆกินเล่นเบิด
เที่ยงเนี่ยก้อยเห็ดผึ้งหวานรสชาติมันเลยก้อยเห็ดผึ้งหวาน
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
มันบ่ขมเนาะ
แต่ก็แซ่บอยู่ได้ล่ะ
มันต้องใส่บีบ่มันจั่งสิขม
เป็นก็จังกล้วยบอกหอย
นั่นเนาะเป็นไง
โอ้ยเห็นอยู่ไม่ทาง
มันต้องใส่บีมันขมๆบ่พี่อะ
ว่าจักล่ะ
คือก้อยควายอะก้อยงัวเป็นซั่นก้อยเนื้อเป็นซั่นนะ
ไอ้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 
ได้ปะ
ได้ได้ โอ้ย
เข้าไปทางพี่ก่อนเนาะ คุณ
คนน่ะสักลากอยู่
เข้าไปทางพี่ก่อนคือสิไปทางนี้ก่อน
ได้ได้เอานอนนี่ก่อนนอนนี่ได้เอาอยู่นี่
เอ้าบ่เห็นเด้ นอนหน่อยๆมันก็เหยียบมันหยอดลงบ่เห็น
เอิ้น เอฟ ซี คนนั้นมาเอาอยู่
มามาตั้งพี่บัดนี้ เฮาก็ได้กินหลายแล้วเด้อเฮาได้กินคักแล้วเนาะปีนี้
จากมึงเข้าไปเนี่ยนะเขาไปกินหลายแล้ว
นั่น เปีย
เออเอาดิ
พี่เต็มเลย เปียเห็นมันไก่ถุงขึ้นมาเด้อ
ทำไม
มันสิอายเบา
บ่ล่ะโลกนี้บ่เคยอายไผเด้
เห็นบ่ที่เฮามาเอามันเห็นบ่
มันบ่กล้าแตกแหนงเลยเนาะ
อ่า พี่อยากเอาอยากเอาลำมันไปเฮ็ดเสียบอัน ปลูกต้นมะพริกแล้วไหมแล้วก็ไปเสียบมัด
มันเขาบ่ให้ตัดต้นไม้ออกจากป่า
เอาตัดไปเป็นคอว่าได้เอาที่มันแห้งๆลองสิแม่
เนาะเขาบ่ให้ตัดต้นไม้ออกจากป่า
เอาเฮาก็มาเอานอมัน
นอนเอาได้
เอานอนี่ เอานั่นโอ้นอนั่นใหญ่ออกไปเรื่อยๆตัวนั้น เอาอยู่บ่คือบ่ให้มันเป็นนอ เป็นลำมาพี่น้องมา
กินเรื่องได้
พูนพี่ยะ
ไหน
พูน
อันนั้นบ่เอา
พูน
มันมันตรวจโพด
โอ้ยเจ้าเห็นเจ้าก็สิว่าเจ้าสิเอาได้ป่ะนี่
สิเอาอยู่
นั่น ตอดบ่นั่นนั่น คือว่ามันตอดรวบตอดบ่ได้ไปหาหมอดอกคือว่าซั่น
สิบอกให้ฟังได้พี่น้องเรื่องต้นอันนี้จับ เจ็บ
คันคันนี่เบิดมือเลยเด้อ
อืม บ่เศร้าบ่แน่
ไป ไปบอกใส่กางเกงบางมาล่ะ
โอเคเก่งบางมากแค่ได้
ก็ใครอยู่มันนี่ใส่เสื้อแขนยาวอยู่แขนยาวอยู่ เห็นบ่ หาทางมือก็บ่ใส่ พี่อันสูงๆบ่ต้องเอามันเด้อ
บ่เอาจักอันเลย
เอาไว้มันเป็นลำซะ
แล้วหันบ่เอาจักอัน
เห็นไหมเนาะสูงๆตั้งเทเลเทเลอยู่
มันไก่โพดมันเจ็บ
ไว้ไว้มันขยาย
มันเจ็บ
ไว้มันขยายขยายพันธุ์ มันนี่เข้าไปเอาไก่ไก่ก่อมันอันนี้อยู่อันนี้น้ำไม้ไล่ก่อ อันนั้นเอาสุดท้ายไปในก่อมัน
ที่ใส่
พูดในก่อมันนะ
โอ้ยคัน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 
เก่าดากให้ ท่านผู้ชมเบิ่ง
ว่าฉันผู้ซ้ำสิดีเมื่อตอนนี้ แต่หน้าตอนก็ป้าดอยู่นี่แม่น้อง
นายป่ะ
แม่ป้าป้า
บ่ถุงเข้าไปน้ำนะคะ โอ้หนักเลยตัวนี้พี่อะ
มันมาได้หลาย
เอาถุง
นะ
อืม
จะแซ่บจะแซ่บ
มันสั่นๆอยู่มั้ย
เออมันจะนั่งดีเลย
นะถ้าเข้าไปเบิ่งได้ไหม
มันนั่นแย่มากอย่าไปเห็นมันมันเสียอยู่เนาะ
อืม
ตั้งใจยานมันฝนมันตก
นอนมันอวบไปพี่อะสองสามนอน
เออเด้อ
นั่นละ ชุ่มไหนอวบอวบเนาะ
อันนี้เอาบ่
เอาจิ้มมาเลย
เอาเลยเนาะ
อืม
แต่เขามางวดแรกของเราขึ้นของเนาะ
เอางวดงวดแรกงวดงวดแรกมันหิวโหยเด้
อืมโอ้เนาะ
สองนอนนี่
มาไปได้ก็ไม่ตัดตะวันเก่า
เอ้ามันก็เกิดหลายเด้ ข้างในเป็นอันนั้นมีอีกบ่
มี
หลายหลายบ่
มีสี่หา
อยู่ใต้อยู่ใต้ขอนเด้เด้พี่ยะ
มีสอง มี
มันนอนอยู่ใต้ขอนขอนเต่งมันบ่มันขึ้นมา
ใจเย็นแล้วพี่เย็นอย่างนี้ เมืองในน้ำมันว่างในน้ำมาคล้องแต่ได้ไหมขวัญ
มันบ่ลงไปบ่
โอ้เหยียบพี่
สุปีมันสิลงไปเนาะ มาเข้าไปน้ำเพิ่นดอกให้เพิ่นเข้าไปผู้เดียวซะ
นั่นละ เอาเป็นอย่างว่าหากยากของเขาเจ้าก็หากง่ายปัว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 
ของเขาเจ้ามันนอสูงหรือเปล่า
เอานอนสูงละ
ทางเพิ่นก็สิเป็นคลองน้ำเด้พี่น้องบ่ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่น้ำใสใสเนาะพี่ยาเนาะ
เนี่ย โอ้เหยียบ
มันก็สิมีปลาอันมันมีกุ้งตัวใหญ่นะ
มันมีกุ้งเออมีกั้ง
มีกั้ง มันมีกั้งอยู่ในน้ำ
แต่มันเอาบ่ได้พระเจ้า
เราต้องมีใบอนุญาตจับเนาะคันบ่มีใบเราก็บ่จับบ่ได้เด้
ไม่
บ่คือบ้านเราเด้บ้านเราจับได้เบิดทุกคนเด้นอนนั่นล่ะเออแม่นอยู่
โอ้เหยียบ
อยู่นี่คัน คันเราบ่มีใบเราก็บ่สามารถจับสัตว์น้ำได้ ออกมาไป
โอ้เหยียบเบิด
ขั้นหัว
ที่เอาได้อีกอยุเสียสองเสียอยู่
นี่ เอาแน่นอน
เอาอยู่บ่
เอา ตักเอาสิเดี๋ยวพี่อ้ำแซ่บ
แม่น
คือบ่คือ พูด
ไหน
เต็มเลยพุ่น ตรงนั้นนอนในเต่าเด้
อันนี้เอาบ่เอารถเนาะ
ฮะเอาเลย
นั่นเนาะ
มื้อนี้มันได้นอสั่นเนาะมันบ่ได้นอยาวคือมื้อนั้นนะ
เออมัน เพราะว่าเขาเอาหลายเที่ยแล้วเนาะ
ก็ดีแล้วล่ะสั้นๆน่ะ
กันแสบเยอะ
ไปมันก็ไปตรงซั่น
ใส่ห้าหนีใส่ห้าแบบบ่เก่งๆห้าได้เนาะ
เอ้าก็มักบ่แม่นบ่ค่ะ ยุงอย่ามาโจม
อันนี้
พูดนอนหนึ่งในในผลเพีย
แต่ทางนี้บ่มีบ่คน
ข้างผล
ทางนี้บ่มีบ่
บ่เห็น
ใช่
บ่มีพูน
เอาซะ เดี๋ยวกะทิออกมานี่เนาะ อันเนี่ย
ได้หลายเลยเด้อพี่น้อง
นอน นอนนี่บ่
นั่นนั่นละ เชเข้าไปทั้งนั้นบ่
บ่ออกไปทางนี้ เออมันนั่นเนี่ยมาที่ควรนอนน้อยๆหลายอยู่ก็จะได้ไม่เจ็บอีกอยู่
มันนี่เฮาแต่นอสั่นมันได้
มันบ่มีเด้นอนอสูง
โอ้นี่ล่ะมันได้หลายเด้อหั่นน่ะได้มาหลาย
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
พอปอตรงนั้นอีกบ่
มันฟังนี่ครับ มัน ทางนี้ก็จะ จะนอนอยู่
แต่ถ้าบอกไปเอาย่านต้นตอดมันนี่สิหมุนได้บัดนี้
โอ้นอนทางนี้บ่มีคนตรวจ
เอาอยู่บ่
นั่นนี่เอาบ่
เอาไว้มันแพซะ
เนาะ
เอาไว้เป็นล่ำซะเพราะละพี่ยะ
สองนอนั่นเนาะ
มันได้หลายแล้วเพราะละ
สองนอนั่นภูมิใจยังจังเลยเนาะไม่จะเป็นพันเนาะ
คลิปนี้ก็จบไปสำเร็จแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปอะสวัสดีค่ะ กสิลีลาเติบมาสวัสดีค่ะซ้ำนี่ละแม่นบ่